สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ครับวันนี้ครับอยู่กับผมครับช่องเษกพงษ์ธนันท์ครับเบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอ พาพี่น้องมาเบิ่ง วันเด็ก แห่งชาติครับปี66ครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องเสียงกลางแจ้ง อันนี้สถานที่งานครับมื้อนี้ครับ มีหม่องเล่นเกมหลายอย่างครับ เนี่ย ฝั่งนั้นก็เป็นที่ระบายสีนะครับนี่ โต๊ะ ผู้ปกครองที่มางานมื้อนี้ครับเจ้าน้องพามาเบิ่ง เครื่องเสียงครับชุดกลางแจ้ง 4x4 ครับพี่น้องครับมื้อนี้ 4x4 เดี๋ยวพาเบิ่งรูปลักษณะเวทีครับ วันเด็กแห่งชาติปี6ครับผม เดี๋ยวผมพาเบิ่งตู้ครับพี่น้องครับเบิ่งตู้ก่อนครับ ข้างละ 4x4 เป็นเทอร์โบ นะครับเป็นเทอร์โบครับพี่น้องครับ เทอร์โบข้างละ4เป็น ดอกปาก18นิ้วครับผม เสียงกลาง ติดของอบอ้อมครับ15นิ้ว แหลมจรวดตู้ละ2ดอกนะครับ เป็นตู้ อันนี้เป็นเทอร์โบรุ่นเก่าๆนะครับผม เทอร์โบรุ่นนี้อาจจะน้ำหนักเสียงก็จะให้ลูกใหญ่อย่างน้อยครับผม <coughs> นะครับมาเบื้องด้านหลังครับสเปคคอน นี่นะครับ4ใบครับ เป็นตู้กลางก็คือยังรุ่นเก่าอยู่ครับพี่น้องครับ รุ่นเก่าๆนะครับรุ่นตู้ละ2ดอกยกหนักครับรุ่นนี้ เก่าเก่าครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับพูดนะ เอามาครับมาเบิ่งข้างพี่ครับ ข้างนี้ก็4ครับ18ปาก18นะครับข้างในน่าจะเป็นดอกบุบม่อมนะครับเป็นดอกรุ่น เก่าๆอย่างน้อยนะครับ4ใบครับเสียงกลางก็เป็น15บุบอ้อม4ใบขึ้นครับปาก15แหลมจรวด ของนาโนวา ตู้ละ2ดอกนะครับ ข้างละ4นะครับ นี่เป็นชุด 4x4 ครับกลางแจ้งครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกลุ่มพลังครับ กลุ่มพลังวันนี้ อยู่นี่ครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวพี่น้องได้ฟังเสียงเท่ๆแล้วมื้อนี้ กลุ่มพลังก็จะเป็น PNK ครับ PNK เป็น power ประกอบนะครับตัวนี้ อยู่ที่ขับข้างละ4นะครับซับเบสขับเบสข้างละ4ครับโหลด2โอห์มนะครับตัวนี้ โหลด2โอห์มอันนี้เป็นเสียงกลางนะครับเสียงกลางครับพี่น้องครับ อันนี้เป็น power ประกอบกันครับ ใส่คอร์ด2ตัวครับ คอร์ดนี่มา2ค่ายนะครับนี่ NJS และก็ค่ายอย่างพวกนี้ นะครับ แยกเรียนครับตรงข้างล่างเป็น เบียดครับแยกข้างครับผมข้างบนเป็นเสียงกลางครับผม หาไมค์ครับ ไมค์ก็เป็นของ NJS นะครับ <coughs> ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับไมค์ ยังเป็นรุ่นเก่าๆอยู่นะครับเป็นคิว ก็จะเป็น Pro Eurotech ครับ Pro Eurotech นะครับ เป็น คิว EQ 231 231 mix ครับมาเบิ่ง mix ครับ mix ก็เป็นของ Alto Anto ครับผม6ช่องครับผมใช้6ช่องนะครับ เอฟเฟกต์ อะ ดังดีอยู่ครับนะครับ ด้านหลังครับผม เป็นกล้องแรกครับ ใส่ นี่ครับ วางไปไมค์ก็จะเป็นของ <coughs> NJS ครับนี่ครับไมค์ลอยครับสองตัวเป็นรุ่นเก่าๆครับแต่ว่าก็ทนดีครับรุ่นนี้นะครับ เบื้องข้างหลังครับ ข้างหลังครับใช่ธรรมดาครับบ่มีสติปดึงไฟนะครับบ่มีปลั๊กดึงไฟ มันแบบพื้นๆบ้านเฮานะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องเสียง สำนักงานนะครับมื้อนี้ อยู่บนเครื่องเสียงสำนักงานครับเดี๋ยวผมพาฟังเสียงครับ ผมพาฟังเสียงดูนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวผมพาฟังเสียงเบิ่งนะครับนะ ผมพาฟังระบบเสียงครับพี่น้องครับ <coughs> นี่4x4ครับพี่น้องครับฟังระบบเสียงของมันครับ ถือว่าบ่ธรรมดากันครับผม ตอนนี้ผมแบบถ่ายสดๆนะครับให้พี่น้องได้ใส่หูฟังนะครับอาจจะได้ยินรสชาติของน้ำเสียงมันอาจจะชัดเจนเล็กน้อยนะครับ ฟังเบิ่งครับพี่น้องครับน้ำเสียงของชุด 4x4 ครับ ทีม ของสำนักงานครับมื้อนี้ครับพาเบิ่งเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ ฟังแต่ละข้างเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ ถือว่าให้ลูกโป๊ะลูก เสียงกลางออกดีนะครับปาก15นะครับ โมเมนต์เก่าธรรมดาครับเก่าเก่าพร้อมครับรุ่นนี้ โอ้ มาฟังข้างนี้พร้อมครับพี่น้อง
เสกเขาไม่ได้คิว
เอา ฝากติดตามช่องนี้ด้วยครับ ฝากติดตามช่องเษก พงษ์ธนันท์ด้วยนะครับ เบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอครับวันนี้พาพี่น้องมาชมเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ คลิปหน้าครับมาพบกันใหม่ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งชุดใดนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขคนครับปีใหม่แล้วพี่น้องครับสวัสดีครับ